ครับ
เอาไปนู่นเดี๋ยว ได้ตอน
ไปบ้านใหม่ๆดิ
ก้นๆกันได้นะ
คุณก้นให้ใหม่ๆก้นนี่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผม
ก็วันนี้พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนะ
ครับอยู่ในทองกว้างวันนี้
ครับ
ไม่ได้อยู่ในครัวแล้ว ครับ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเลยข้าวร่องยาม
ครับนี่ตอนนี้เขากำลังทำหนาบหลังอยู่นะปีนี้นะกำลังทำหนาบหลังอยู่กับ
กับ
ไม่ถูกเจ้าแต่ว่าตรงนี้ถือว่าปีนี้ถือว่าน้ำสมบูรณ์
ก็ต้องรุนเล่นนะ
ต้องดูแลไหวแรงใช่ไหม
ว่าปลายยามนี่เล่งไม้
ครับนี่ตรงนี้คือเราเลขไปข้างล่างเราคือวิวเป็นเขาจังโล้นดานุนะครับเป็นทองกว้างมาก
ตรงนี้ก็เรียกว่าทองจันทร์ครับ
ทองจันทร์ครับลายลอยลายปันลายตรงนี้
จากตรงนี้ทองจันทร์เนี่ยเราอีกปนไปตรงนู้นครับ
ครับเราไปอีกหมู่บ้านนึงต่อเดี๋ยว พาเพื่อนเพื่อนเสน่ห์บ้านทุ่งที่ชอบวิถีเกษตรธรรมชาตินะครับพาไปเยี่ยมชมสวนต่อเดี๋ยว
ครับ
ครับกล้อง ผีสาวคนเก่งต่อเดี๋ยวนะครับอยู่บ้านใกล้เคียงกันนะครับบ้านไส้ทอน
ไม่ได้ทนนะ
บ้านไส้ทอนครับอยู่คนละหมู่กับตรงนี้นะครับว่า
ครับ
ผีๆเขาทำกิจกรรมได้ในสวนครับน่าสนใจมาก
ครับ
ครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆขี่รถรอทองมาตัวเดียวถึงกะไปถึงสวนแล้วนะครับ ไปครับ
กลับไปเลย
นี่ถือว่าลงนุ่นแดงเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนุ่นก่อนกรีด
วันนี้ได้หลักการพัฒนา
ก็เพิ่งมาทำภายหลังนะ
ครับทำให้หนทางสะดวกขึ้น
กับเพื่อการ บางที่เวลาเก็บเกี่ยวบัตรการผลผลิตนี่ถ้ามาจะเอาออกให้นะ
มา
ครับ แต่ถือเป็นความสะดวกของ ชาวนากันนะครับอันนี้ข้าวเลยครับนี่
นี่น่าจะเป็นข้าวมาเล่นะครับนะ
อ๋อ
หรือไม่ก็ขอโทษที่ร่ำกับ
อ๋อนี่ รถมาก็ทำข้าวอยู่สั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็น
ประมาณ3 เดือน
อ๋อ ห้ามจังนะ นี่บรรยากาศ บางเส้นทางเดี๋ยวเราจะไปสวนครับ
นี่กับนี่
อันนี้จ้าของชุมชนครับ
ที่กับน้ำครับนะ
ครับเป็นร่างเก็บน้ำของชุมชนใช้ในการ ทำหน้าเวลาหน้าเร่งนะครับ อันนี้เพิ่งวัดนะพี่นี่ อันนี้เพิ่งวัดนะเพิ่งออกนะ
เพิ่งวาด ว่ากินข้าวไหมหรอ
โอ้คนบิงกันไอ้นู้นข้าวเรือหรอ ผมว่าตกใจเลย <laughs> เนี่ยถึงแล้วครับ
เดี๋ยวอะไรนี่
ได้เลย หัวใจเดียว จะได้เลยครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้วต่างเก้า เจ้าอยู่ไหมไม่รู้ อาจารย์ว่าอยู่ไหมไม่รู้ ถึงแล้ว แต่อยู่มั้งไม่รู้
ดูเรื่องเจ้าอยู่ปลาโน่น
ตับเรือนะ จ้า ลองจังลองจัง พอดีไปเด้อ
สวยอ่ะ
เพราะว่ากัดอยู่ ลาปากเรา สวัสดีครับพี่ดา
ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้เนาะ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้จ่าตัวนะ
ดูเนาะ
โอ้ นี่ครับนี่ก็ตอนนี้กำลังล้อมกัดอยู่ครับ ล้อมในบ่อเลี้ยงไม่ไปไหนเนี่ย
รอบในเล่นะก็รอบใน
ล้อมในท่าเลี้ยงเลยไม่ไปไหนเนี่ยอยู่ในนี้
คือได้อยู่แล้วนะ
ได้อยู่แล้วครับ
คุณดอน
ครับ
ครับสวัสดีเจ้าด้วนครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วครับ
ครับมาถึงแล้วครับ
มาถึงแล้ว
ตอนนี้คือ เจ้าของสวนหลุมพรม เม็ดเลยไปเลยเอาไว้ยังไปเลย ตอนนี้เรา มาพบเจ้าของสวนแล้วครับจากที่เราขับรถมาจากบ้านแล้วเดี๋ยวครับ ตรงนี้ประมาณกี่ลายครับพี่นุ
11 ลายค่ะ
11 ลายนะ
ค่ะ
ลงอะไรลายทิ้งไหมครับในนี้
ปลูกลายซิ่งค่ะ ทำหน้าจะ8 ลายที่เป็นสวนตรงนี้3 ลาย
ตามลาย
ค่ะ
ก็คือทำแบบผสมผสานนะก็
ผสมผสาน
คงเลื่อนหน้าไป
ค่ะ
ซึ่งแต่กุศลนี่ประมาณสักลายถึงไหมนะ
ประมาณ 1 ลาย
ประมาณลายนะ
ค่ะ
ไปเอาหน้าเมล่าหน้าเหล่งนะ
ค่ะ ตรงนี้ก็มีฝรั่ง
ครับ
มีฝรั่งค่ะโน่นก็มีวัวเคราะห์
อนุป่ามะม่วงหิมพานต์
ค่ะ
ป่าหิมพานต์
ก็มีปลูกผสมผสานมีแปลงยาวัวมีพริกไทย
เน้นการเกษตรผสมผสานไม่ได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แต่ที่ทำกัน อย่างน้ำกัน
ยัง
อย่างน้ำขาดไม่ได้เลย
น้ำนี่เป็นหลักเลย คาดไม่ได้เลย
ครับ
ค่ะ
มีการขุดสระ
พุทธะเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง
ถึงตรงนี้ถึงว่าเห็น
กับกุ้งนี่กุ้งตรงนี้ที่เลี้ยงนี่กุ้งกี่ชนิดนี่ครับ
กุ้งสองชนิดค่ะมีกุ้งกามกามกับกุ้งฝอยกุ้งหน้าบ้านเราอะค่ะ
เราปล่อยไปเป็นธรรมชาติเนี่ย
เป็นธรรมชาติเลย
ถึงเอาแม่พันธุ์มาไว้ในกระชังอ๋อ
แม่พันธุ์มาไว้เนี่ยไว้ใน มีทางขยายในกระชังแล้วก็ ขยายในตามธรรมชาติในบ่อของเรา กุ้งกามกามกาเลี้ยงในสระค่ะปล่อยธรรมชาติในสระนี้เลย
ปล่อยรวมกับปลากับอะไรเนี่ยให้มันจมลมไปตัวกันไปนะอ๋อ
ปล่อยรวมกับปลาเลย ใช่
ซึ่งกับซึ่งที่อยู่ในกระชังนี่
ครับ
เราพร้อมกิน
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือ ได้จากในสระมา
ได้จากในสระ
มาปักไว้
มาพักไว้
มาพักไว้ นาทนกับแต่ว่า มันขยัดมันย้ายได้แต่นี้เลยใช่ไหมนะ
ย้ายได้เลย คือในกระชังเนี่ยเราได้ทั้งพร้อมกินแล้วก็ทั้งอนุบาลไว้
ครับ
ทำเรื่องของเกษตรผสมผสานมากี่ปีได้แล้วครับตอนนี้
ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
คือว่านานพอสมควรแล้วนะ
ค่ะ
ครับถึงกับกิจกรรมที่ว่าได้ทำอยู่ในสวนตอนนี้มีกิจกรรมอะไรทิ้งไหมครับ
มีทำหน้า ถึงก็มีทำสวนผสม มีปลูกผัก มีทำปลูกไม้ป่ามีเลี้ยงไส้เดือนมีเลี้ยงไก่มีเลี้ยงชันโรง
คือว่าครอบคลุมเม็ด
ควบคุมหมด
เป็นเกษตรผสมผสานจริง
ค่ะ
นอกจากว่าเป็นเกษตร เรื่องพืชเรื่องผักแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของปศุสัตว์กันนะ
ค่ะ
เลี้ยงวัวกัน
เลี้ยงวัวกัน
อ๋อครับ เอาขี้วัวมาทำ ปุ๋ยไส้เดือน
มาทำปุ๋ยไส้เดือนมาเลี้ยงไส้เดือน
อ๋อ ครับ เนาะ
เราเลี้ยงแบบกะละมัง
เดี๋ยวมันโค้มมันนี้เลย
เป็นโคมปนี้เลย
ตอนนี้มีกี่กลมไล่กลมไหม
มีประมาณ50โคม
โอ้
50 โคม คือทำไปขายไป
อันนี้คือไส้เดือนนะพี่หนูนะ
ค่ะ
อันนี้แกได้แล้วไหมกับนี้
อันนี้แค่ได้ค่ะอันนี้เริ่มแค่ได้แล้วอันนี้เราก็ใส่พวกเศษผักเศษอะไรก็ให้มันกิน
เศษปักจากในสวนเราเนี่ยนะ
จากในส่วนเราคือเราเอาขี้ไส้เดือนไปใส่ให้ผักกิน
อ๋อ
ถึงผักที่ใช้ไม่ได้เศษผักอะไรพวกนี้เราก็เอามาให้ไส้เดือนกินอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ถึงนี้ไอ้ไรกับนี้เตดำๆนี่ดินไอ้
อันนี้เป็นขี้วัวค่ะขี้วัวนี่ขี้
ขี้วัว ขี้วัวก็เราเลี้ยงเองวัว
วัวก็เลี้ยงเองค่ะ
ใช่ขี้วัวกับพักเป็นอาหารเนอะ
เราใช้ ขี้วัวอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าถ้าเรามีเศษผักเนี่ยเราก็ใช้เศษผักด้วยก็ได้
อ๋อ เพื่อหมุนเวียนในนี้เลยนะ
หมุนเวียนในนี้เลย
ใช้เวลากี่วันได้พี่วาง
ใช้1 เดือน
ให้เป็นปุ๋ย
วางให้เป็นปุ๋ยคือได้ทั้งหมดทั้งโคมเลย
อ๋อ โอ้ไอ้ยามันถานัวลุยเลยนู่นนะ
ฐานุอ่านเรามาเล่เรามาเล่เรามาเล่ฐานนี้
อันนี้คือตัวติดไปยังแม่อยู่นะเยอะไหม
ไอ้นี่ยังแม่อยู่ในกันสุกโคมยังแม่หมดเลย
อ๋อ
แต่เนี่ยจะเป็นแหลกๆแบบเนี้ยคือมันขี้แหลกนี่เรารอให้มันแห้งถึงเราก็กวาดหน้าโกยได้เลยนี่มันเป็นปุ๋ยเนี่ย
นี่
นี่เป็นปุ๋ยได้
เรากวาดไว้เรากวาดไม่ตั้งโคมไหมอะ
ไม่อันนี้หลบแหลกเรากวาดอันนี้ก่อน
เราเอาแต่ส่วนบนนะ
เอาแต่ส่วนบนที่มันแห้งแล้ว
อ๋อ
นี่คือไข่มันนี่คือไข่มัน
ไหน อันนี้คือไข่ไส้เดือนครับ มันเม็ดอะไรสักสิ่งนะคือมัน
เวลาเราร้อนเนี่ยเราแยก ตัวไส้เดือนตัวไข่มัน
โอ้
มันจะกินอยู่ข้างล่างแต่ว่ามันจะขึ้นมาขี้ข้างบน
มันจะกินตรงที่มันมีความชื้นนะตรงนี้เปียกๆชื้นๆยอ
ใช่
ครับ
อันนี้ไส้เดือนทั่วไปไหมเหรอนี่
อันนี้พัน AF ค่ะ
ครับ
นี่ไม่ใช่ไส้เดือนทั่วไปตามบ้านเรานะเป็นพัน
นี่คือกิโลละ400
ใช่
ธุ์แอฟริกาซึ่งเขาว่าพิสูจน์แล้วว่ามันให้ขี้ดีว่าพันธุ์อื่นยัง
ไอคีดี
อ๋อ
แล้วมุนกี่เดือนนี่กิโลละเท่าไหร่กับตัวนี้
กิโลละ35 บาท
35 บาท
อืม
แต่แม่พันธุ์นี่คือ
แม่พันธุ์นี่กิโลละ400
อืม
ครับ
คือเจอไปครั้งเดียวก็สามารถเราขยายได้นะ
ใช่ใช่เมื่อไหนเนี่ยเราใส่ลงไปแค่ซ่องขีดเนี่ยเราขายไปหยกโคมแบบนี้ โคมละ150 บาท
อืม
อ๋อ
คือขายไปให้ก็ไปเลี้ยงต่อได้เลย
สามารถเอาไปเลี้ยงต่อได้เลยแล้วก็เติมอาหารเอาเอง
ใช่ ใช่คือพอเรารอนเสร็จแล้วเนี่ยเราแยกเนี่ยเราได้เป็นซ่องโคมแล้ว
อืม
เราขยายต่อได้ละ เรามาไล่ของแม่พันธุ์
โอ้ ไอ้นี่แบบเลี้ยงไว้แบบไม่ต้องใช้ภาชนะ
ไม่ต้องคือเราเอาจากเนี่ยไปใส่ภาชนะแม่พันธุ์เราจะอยู่ในนี้
นี่
แม่พันธุ์เรา
คือกองขี้วัวกองเติบเวลาวัวกี้ก็โกยวายโกยวายนะ
ไม่ไหว
ถึงก็เอาแม่พันธุ์ใส่ลงไป
ใช่
โอ
เอาเราลวงข้างหลังลวงข้างหลัง
้ เดือนเป็นตำกองวัวเขา นี่เป็นเนื้อปลาไปเลยนะโอ้
นี่
อันนี้คือเอเป็น
AF
ไอ้ยา อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการหมุนเวียน ของที่เลือชายนะกี่หัวกี่ไรเหลียวเทศปักเทศไรถือว่า เป็นผลพลอยได้จากกิจกรรมครับมาอย่างแค่เดือน
นี่คือเป็นปุ๋ยแล้วนะ
นี่เป็นปุ๋ยเลยนี่คือขี้ไส้เดือนแหละ
ถึง มันไม่มีความชื้นมันขี้วัวเลยนะ
มันไม่มี
เดี๋ยวผมดมเลยนะ ไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นของขี้วัวเลยคือมันทุกย่อยสลายเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือที่เป็นรอนถึงปลอมชายแล้วนี่
อันนี้พร้อมใช้
อ๋อ
ไอ้นู่นเมื่อกี้เขาเรียกว่าชุดพร้อมเลี้ยง
อ๋อ
เอาไปถึงก็เลี้ยงต่อได้เลยแต่ไอเนี่ยคือพร้อมใช้
อ๋อ ยกไปตั้งอันนี้ปลอมใจคือเราร้อนจัดแล้วนะครับอันนี้1 กิโลครับ
1 กิโล
เอาไปใช้พักใช้ต้นไม้นะ
ใช่
โอ้ย
หลังจากไม่เลย โอ้โอ้ หลังจากที่เราชมธรรมชาติบายตาบายใจกันแล้วครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมครับไปตัวแร่แลกัดกันว่าครับ ไปกับผมครับ
ตัวสามีเอาดีไม้ ดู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 
บติดลุยนี่นะ
เออดูดูดู
ครับ
ได้ปลาบ้าเพ่ จุ้งเรา
ติดร้านใดขึ้นได้ไหม
เนี่ยได้กุ้งซึ่งก็นัวได้ตัวใหญ่ได้กุ้งได้กุ้งเห็นไหมมีจุ้งด้วย
เติบตัวนี้
ไหน
นี่ครับนี่ ขึ้นได้ตัวนี้
โอ้เดี๋ยวดีว่าวางในกรงนะ
โอ้นี่ก็ จำรับไปแล้วก็เลี้ยงไว้แล้วนี่ แต่อยู่บนปลาโบกเลยครับนี่ ทำสมดุลนะ
ร้อยนะ
ทางเป็ดนี่
ตัวนี้ปลาอะไรก็เรียก
ปลาบ้าครับนี่
ปลาบ้านะ
นี่ปกติใช้แต่นี้เลยแต่นี้
ตัวมันเป็นโลนะ
เป็นโล
ลักขึ้นโคกแล้วนึงโคกลักขึ้นโคกลุดลุดลุด
ดุกดุกดุก เติบเติบเติบ นินนินนิน นินนิน
เหลืองจัง
จังยอจุดนี้
ได้ปลานิ่ตัวชาน
เลยแบบ
ปลารับปลารับ
อ๋อเหรอ
หลังทีเรียกปลาโม่จังเย็บ
โอ้นี่ข้อมูลเนี่ย
เอาด้วย
แต่ปลาโลนี่คือปลาแปล
เป๊ะ
กับ
รู้ว่าอะไร
โอ้แค่ต้องโลไปนะวะตัวนี้
ประมาณ2 โลติด
นี่
เออวันนั้นเรานะ ว่ามา
แต่ต้องกินลูกมวงอยู่เลยนะ
ครับ ลูกมวง
นี่
ไอ้ยา
แต่ต้องกินลูกมวงไอ้เจ้าควันอยู่
ต้องรู้ได้นะ
แล้วก็จะ
ได้
ทำพื้นนี่
ไม่เลยแต่เหมือนปีงว่าไงเนี่ยนะ ได้หนึ่งออกนะ
ทานมา อืม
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 เห็นไม่ติดใบกล้วยไปกัน
อืม
เกี่ยวจากกันก็ไม่กลัวไอ้
คำเราแล้ววันนี้นะ
กำกำลัง
แต่นี่บรรทุงคำตุกที่พี่
ต้องคำถูกเทปกับ
ต้องคำตุกเทปกับถ้าไม่คำนี่ไม่จ่าย ถึงกาวันนี้ ถือแบบ ดีใจมากวันนี้ได้มาเยี่ยมสวนลุงพรมนะครับพี่จ้ากับพี่ลุยมาช่วยกันวันนี้
กับ
ตั้ง
ปีศาจกับทุกคนน่าจะจำได้นะ
จำได้ครับเราไปแล้ว
กับ สวนลอยพันธุ์สวนมันนี่กับ
เป็นเครือข่ายเดียวกันกับสวนลุงพรม
จ้ะ
ได้ห้าปลาได้ วันนี้พี่โนป้าเดินเล่นู่นเล่นี่นะ
จ้ะ
มาจริงเดี๋ยวพี่โนกับควักตะคิดกับถ้าเกิดว่าใครสนใจ อีข้าวมา เยี่ยมชมสวนลุงพรมเนี่ยครับถ้ามาติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับนี่
จ้ะ ทาง Facebook ค่ะชื่อหนูซ้อนลุงพรม
ครับ
แล้วก็ทางไลน์
ครับ
เบอร์ที่เบอร์โทร 0817480666
ตามนี้เลยนะ
ค่ะ
กับจะ
ครับ
มาศึกษาหาความรู้ได้
ได้ค่ะ
มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ
แลกเปลี่ยนได้
กับต่างสวนของพี่ตา
จ้ะ
ครับ
ลอยพันสวนมานี่กับสวนลุงพรมนะครับพี่ลุยนี่คนนี้ก็ วันนี้มือปลาเต็มทีนะ
ครับ แต่วันนี้ก็ รู้สึกว่าห้าใจเต็มปอดนะแต่บ้านเราก็เต็มปอดอยู่แล้ว
ครับผม ครับก่อนบ้านเรายังมีของดีๆอีกมากมายครับ
ครับมันดีกับปลาตัวเติมครับ
<laughs>
มันดีต่อใจครับ
เออ
ดีต่อใจ
ใช่ ใช่ครับใช่
ชุบวัวปลาเตือเติมเลย
ใช่ใช่ใช่พี่ลุยใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
ก็วันนี้ครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ปีซ่าแล้วก็
พี่ลุยพี่โนกัน
พี่นูครับ
ค่ะ
ครับครับวันนี้ตอนนี้บรรทุงนะครับขออนุญาต
ครับ
ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับนะ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับ
ะ
ับ